ถึงร้านแล้ว เป็นร้านมาตู
Awesome. So before we get started, I just want to double check, do you have any allergies or dietary restrictions? No? Awesome. Very good.
อ่า
Take this for you. We do wine pairing. Okay, if you want to go, you go for wine pairing, we do six different wines. Extreme style wines. This is a champagne from James Salon. Very, very dry, no sugar at all.
เขาจะต้องเปิด โอ้โห
ให้มากินอาหาร
อ๋อ โอ้แต่ ไฟน้อง
มีสไปน้องไฟดำ
All right, so that's a very appropriate start to start us off. Good evening, ladies and gentlemen.
ตัวรีบนี่
Welcome to Gaggan Anand. Welcome to the G-Spot, or the lab as we like to call it. So for those of you who don't know about our restaurant, um, we're very famous for doing a tasting menu, but we recently changed the style of our restaurant. So upstairs is now selling a la carte, and downstairs is the only place where you can still get our exclusive eighteen course tasting menu possible. So down here, we take a lot of time to explain to you the stories about how we create the food. I promise you, our job is to make sure the food gets to you perfect.
โอ้ยแต่ละ วันนี้เรามากินที่ร้าน
Gaggan
Gaggan Gaggan ถ้าเรียกคน
จริงๆมันเรียกว่าอะไร
กัน Gaggan Anand
กักกัน Gaggan อะ
แล้วมามากับเพื่อนสิบคนหนึ่งสองสามสี่ เรานั่งอยู่ในจุด
เราอยู่ในจุดณจุดที่เรียกว่า G Spot ถูกไหม
สปอร์ตใช่
จุดพิเศษที่สุด
ก็คือจะเป็นเชฟอะจะมาอธิบายเล่าเรื่องอะไรเงี้ย แต่ข้างบนนะมีเป็นแบบ à la carte หรือไม่ก็ถ้าเกิดอยากจะแบบ
เออ
private หน่อยก็ทานข้างบนได้
อ๋อมันมีเป็นห้อง private ด้วยเหรอข้างบนอ่ะ
เพราะ ก็หมายถึงว่าเขาไม่มาคุยด้วยไง
อ๋อคือแบบว่าสามารถแบบทานส่วนตัวสั่งอาหารทานได้อะไรอย่างนี้แต่อันเนี้ยคือเหมือนเป็นเหมือนกึ่งๆแบบ
ใช่ไหม อะไรอย่างเงี้ย อ่า
chef's table โอมากาเสะนิดนึงอะไรเงี้ยได้ experience ด้วยอะไร
ก็คุย อะไรอย่างงั้นอะไรเงี้ย แล้วจะอาหารจะมีสิบแปดคอร์ส
สิบแปดคอร์สแต่อันเนี้ยไม่ใช่เมนูนะเข้าใจผิดเมื่อกี้คือว่าเราอ่ะสามารถเดาอ่ะเขาเรียกว่าอะไรเขาจะส่งเมนูมาให้เราโดยที่เมนูนั้นน่ะมันจะไม่มีชื่อแต่ทีเนี้ยเราสามารถ name ชื่อลงไปบนนี้ได้เลย
อ่านี่นี่นี่
แล้วเราอ่ะก็ติดสติกเกอร์เข้าไปว่าแบบ
เนมชื่อลงไปอ่า
name ชื่อลงไปในนี้ได้แล้วเราก็ติดสติกเกอร์ลงไปว่าแบบอันเนี้ยเหมาะกับเมนูนี้ที่เราคิดไว้เมนูนั้นเมนูนี้
All right, so each one of you has one of these. This is a candy that's made out of green chutney, which is a very popular Indian condiment.
อ่าเอามึงพลาดแล้วพลาดแล้วพลาดแล้ว
นี่ไงได้อยู่
เอาเอาแล้วแล้วแล้วเขาบอกว่า
ลองลอง
เอานะกินทั้งปากเลยปะ แล้วมันต้องห่อปะ
เข้าไปเลย เข้าไปแล้วปิดปาก เออปิดปาก แล้วค่อยเคี้ยว ว้าว ไม่ต้องไม่ต้องเนี่ยอ่ะมึงเปิดก่อน
กูต้องเปิดก่อนนะ
เมนูนี้ต้องเลีย
เอานะ
เอาเลย เลียไปเลยให้หมด เขาบอกว่าเลียให้สะอาดนะ อีกหน่อยนึงต้องมาเลียจานกันแล้ว
เขาบอกว่าถ้าเลียสะอาดเขาจะไม่ล้าง
Save the world
ใช่ รู้สึกว่าอยากจะเลียให้หมด
<laughs> เพราะว่าอร่อยเหรอ
เบื่อเออจ่ายมาแพง เขาทำคาเวียร์ของเรา
ไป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 
น่ากินอ่ะ ใช่ น่ากินมาก
อะไรเหรอ
ถามว่าอาหารน่ะเหรอ
อ๋อไม่ได้ทำไม่ได้ไม่
นี่คือคาเวียร์นะจ๊ะ คาเวียร์
กินคำเดียว
อันนี้อร่อยมาก คาเวียร์ อร่อยมากอันเนี้ย
เรามีคาเวียร์ด้วยมึงกินมึงกินคาเวียร์ปะ
อร่อยมากใช่
แล้วคาเวียร์อร่อยเหรอไอเฮียไม่มีคาเวียร์
อร่อยมาก <laughs> เหมือนอ๋อเหมือนเค้ก
ใช่แล้วมันก็
อืม มันก็จะคล้ายๆเค้กปะ
มันข้างล่างมันเป็นชิฟฟ่อนอยู่แล้วอ่ะแล้วมันก็เออมันเขาทำข้าวให้เป็นชิฟฟ่อนอยู่แล้วแล้วมันก็จะคล้ายๆ
อ๋อชิฟฟ่อน
เค้ก ที่มีแกงกะหรี่ซุปที่ไปผักอยู่ในนั้นนะพูดไม่ถูกอ่ะนึกออกปะแต่โฟมข้างในอ่ะเขาบอกว่ามันเป็นโฟมที่เขา
เยอะแยะไปหมด coconut
ตรงกลางอ่ะ coconut แต่โฟมอ่ะเป็นซุปผัก vegetable soup คือในโฟมอะเหมือนไม่มีอะไรนะแต่กลิ่นผักแบบอย่างเยอะอ่ะกลิ่นผักมันแน่น
เหมือนขนมเลย อืมเหมือนขนม อืม คิดไม่ออกเลย
มา Cheers นะ
หนึ่งสองสามวันใบใช่ ปะ
one bite one bite ชนไหมไอ้เหี้ยระวัง คำเดียวนะหนึ่ง
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม เรามากินคู่กันอีกแล้ว
ทานคู่ทานคู่ใช่เป็นยังไงอ่ะ
อ่าใช่ เขาบอกให้กินทีละนิดนึงเพราะว่ามันมันเผ็ดปะ
ดูเพื่อนกินแล้วปุ้ยเหี้ยเหี้ย เฮ้ยมันมีมีไอร้อนอยู่ข้างในด้วยอ่ะ
มันก็ไม่ ควัน
อืม ทำไมมันดูเหมือนไม่ร้อนเนาะแต่มันยังร้อนอยู่
เออ
อันนี้อร่อย
อ๋อเขาบอก
เขาบอกว่าฮอตไง
นึกว่า
หรือว่าเผ็ด
นึกว่าเผ็ดเขาบอกว่าฮอต อร่อย
อร่อยเอออร่อยอ่ะ
อร่อย
ทำไมเดียเลยอ่ะ
ทำไงดีอะตกสังคมอะหรือลอกลอกได้ไหม
Google ก่อนได้ไหม
<laughs> คุณครูคะ
เพื่อนเปิด Google กัน
มีคุณครูมาช่วย ไม่ได้ต่อกันเองเป็นหรอก
นี่ กูเก่งนะ
มึงลอกกู
อ๋อ
When you want to eat it, you have to follow my instructions because you guys dress very nicely to be here. Thank you, you guys look great.
โอเค โอเค
Corn. They eat it in Laos and in the Philippines. It's, it's very unique, but I love them. I don't think anyone will eat it if I make it just that one. And we're gonna into the soup. And here at Gaggan, we like to use
ซุปของอินเดียเขาบอกว่ามี สามสิบห้า ส่วนผสมอยู่ข้างในนั้น เขาให้เราเดาว่ามีอะไรบ้าง ถามว่ากูรู้เหรอ
ไม่ใช่
เมื่อกี้แค่แผนที่ห้าอันกูก็ตอบไม่ได้แล้ว และนี้สามสิบห้ากูจะทำได้ยังไง
อ่ะ กูได้แค่ baby carrot
ยี่หร่าภาษาอังกฤษว่าอะไร
อะไรวะ
อะไรครับ
จริงๆเขาให้ยกดื่ม
ยกดื่มได้เลยเหรอ
แล้วพวกช้อนเอาไว้ตักกับอันนี้แทน
อ่า
อ๋อโอเคเขาบอกให้ยกดื่มได้ยกดื่มได้เลย แล้วช้อนเอาไว้ตักอันนี้
ชนแก้ว
แดกชาเหรอ ให้กินสมอง
กินเลยใช่
สมองลิงหรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วเขาจะถามเราว่ามันทำมาจากอะไร
ทำมาจากอะไรใช่ไหม
นี่กูมาแดกข้าวหรือมาทำข้อสอบอะไรดีงงมาก
เมื่อกี้ก็เรียงแผนที่แล้วใช่ปะ
จริงเมื่อกี้ก็เรื่องแผนที่แล้วนี่ถามอีกว่าทำจากอะไร เฮ้ยเฮียอร่อยนะ แต่ดูหยุ่ยเหมือนกันนะ อะไรอ่ะ กินเหมือนช็อกโกแลต
ให้กับดำกิน
จานหมุนจานหมุนกันนะจานหมุนกัน
หนึ่งสองสาม
<laughs> เล่นหมดแต่เล่นมือกูแดก
แดกกันทั้งร้านแล้วขอให้ชิมชิมหน่อยนึง
อร่อยเหรอ เขาให้กินได้เลยแหละ แล้วมือมันจะเลอะนะ อ๋อ เราเช็ดได้เนาะ ข้างบนคือทรัฟเฟิล อร่อยอร่อยเฮีย
อ๋อ ว้า
Good choice. This is the best. This is one of the best things I've ever had in my life.
Yeah.
จริงเหรอ
เขาบอกว่าเลือก อืมหน่อย
ชอบความแบบแหกหัวกุ้ง
ก็เขาบอกมือน่าจะสบายที่สุด เอามัน
อืม
มันมันมัน
อะไรนะ
อะไรนะ
มันมันมัน
นั่นคือคำอธิบายใช่ไหมมันมันมันไง
อะไรนะ อะไรนะ
เป็นประโยคนะมึงมันมันมัน
มืออ๋อแล้วก็คลุกเลย แต่ลองดู เชฟไม่อธิบายหรอเบื่อแล้วเหรอ
ใช่เชฟเบื่อแล้ว
เบื่อ
ขนาดกูยังเบื่อตอบคำถามเลยเชฟก็เบื่ออธิบายมึง
<laughs> ไม่ได้
ให้แดกเลยอันนี้แดกเลย
<laughs> อยากเลย
ไม่ มีอ๋อโอเค
Guys, guys, please start eating.
โอเค
Start eating. Don't wait for me to talk. And you have to eat it while it's hot. So.
โอ้ยอิ่มแล้วอ่ะ ยังเหลืออีกห้าอย่าง
อีก
And this rice dish is a dedication. Words are not good enough to express how much we appreciate your support and your love and everything that you've done to take care of us. So instead of saying thank you with words, we say thank you the best way that we know how, which is with food. So from the bottom of my heart, I truly hope that each one of you enjoys this last savory course of the evening, and welcome to Gaggan Anand. And I'll get yours.
สุดท้ายแล้ว
ของหวานอันนี้สุดท้ายแล้วเหรอ
ไม่ถ่ายไม่ได้ เออ สุดท้ายแล้วหมดแล้วสตรอเบอรี่จากเชียงใหม่ คำเดียวหมดปะ
ไม่ได้ขอให้กินสตรอเบอรี่ก่อน
เหรอ
หมายถึงว่าให้กินได้ ไม่อยากทำนายเลยอ่ะ
เฮ้ยอร่อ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 ย
แต่มันต้อง
ไม่ได้แล้ว หมดแล้ว
Thank you.
เขาให้คะแนน <laughs> Put one on the camera. Yes, awesome, awesome. อ่ะ
บุ้ม อร่อยมาก เออ
ถึงว่าบุ้มถึงมีผัวแขก
ว่าอะไรนะ
มีบุ้มถึงมีผัวแขก
อ๋อ